สวัสดีเพื่อนๆพี่น้อง FC ครับวันนี้เรายังคงอยู่กับ MSX นะครับในคลิปนี้เรามาพูดถึงวิธีการ ตรวจเช็คแรงดันน้ำมันเครื่องนะครับเรามาดูว่าน้ำมันเครื่องขึ้นมาหล่อเลี้ยงชุด ฝาสูบยังไงนะครับทุกท่านโดยปกติในรถหลายๆรุ่นนะ ในรถหลายๆรุ่นนะมันก็จะมี น็อตนะครับถ้าเป็นตระกูลเวฟตระกูลดีมนะครับมันก็จะมีน็อตฝาครอบตรงเนี้ยนะฝาครอบ แกนเราลิ้นฝั่งนี้นะมันก็จะมีน็อตตัวหนึ่งนะตัวกลางคลายออกมานะแล้วสตาร์ทเครื่องน้ำมันก็จะไหลออกมาอย่างเช่นของตระกูลมีโอตระกูลมีโอนะน้ำมันเครื่องมันก็จะขึ้นมารูเบอร์12ข้างบนนะ รูเบอร์10ข้างบนหรือว่าในตระกูลสปาร์ค115ไอฟินก็จะมีน็อตเบอร์12อยู่บริเวณนี้ นะก็จะเป็นน็อตเช็คแรงดันน้ำมันเครื่องแต่ในตระกูล MSX Wave 125นะครับเราจะเช็คยังไงล่ะ นะครับหลายๆท่านบอกว่าต้องคลายน็อตตรงนี้ตรงที่มีแหวนทองแดงนะอย่าไปคลายนะครับถ้าคลายออกเยอะ ประเก็นมันจะเผยอมันมีโอกาสที่จะทำให้ฝาสูบของเราบิดตัวโกงงอนะครับอย่าทำนะครับอย่าทำมันมีวิธีที่ เราเช็คได้ง่ายๆนะครับมันมีวิธีที่เราจะเช็คได้ง่ายๆเลยนั่นก็คือ วิธีการนะครับเปิดฝาครอบวาล์วเช็คนะใครจะเปิดฝาไอดีหรือไอเสียเช็คก็แล้วแต่นะแต่ที่แน่ๆ ถ้าท่านเปิด สตาร์ทเครื่อง run-in เสร็จ ท่านมาเปิดฝาวาล์วไอเสียเนี่ยฝาวาล์วไอเสียเนี่ยด้านล่างเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นของรถรุ่นไหนถ้าเปิดออกมามีน้ำมันไหลก็คือน้ำมันมันขึ้นนั่นแหละนะครับทุกท่านนะ ทีนี้นะครับการที่เราจะเช็คน้ำมันเครื่องเนี่ยมันก็จะ มีประเด็นอยู่ตรงที่ว่าร้อนแล้วน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นนะครับร้อนแล้วน้ำมันเครื่องมันไม่ขึ้นเราจะเช็คยังไงนะครับ เราจะดูยังไงเพราะว่าเราเคยทำคลิปไปนะในตระกูลของยามาฮ่า มิโอตัวเก่าๆนะ ก็มีในกรณีที่ว่าเครื่องร้อนแล้วน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นมาที่ฝาสูบน้ำมันเครื่องไม่ขึ้นมาที่ฝาสูบนะเฉพาะตอนเครื่องร้อนเครื่องเย็นขึ้นเป็นปกตินะ ตรงนี้นะครับ เราก็เคยเจอปัญหาอยู่ทีนี้พอเราลงคลิปไปนะครับว่าให้เปลี่ยนแข้งเครื่องฝั่งขวาถ้าเป็นมีโอนะนี่ ในตระกูลมีโอนะครับในตระกูลมีโอเนี่ยปั๊มน้ำมันเครื่องมันอยู่ฝั่งขวา แข้งเครื่อง ท่อทางเดินน้ำมันท่อดูดน้ำมันอยู่แข้งเครื่องฝั่งขวาทั้งหมดเลย นะฝั่งขวาของตัวรถทีนี้นะครับในตระกูลมีโอตัวเก่าๆหรือว่ารถรุ่นไหนก็แล้วแต่ที่มันเก่ามาที่ปล่อยน้ำมันเครื่องแห้งน้ำมันเครื่องขาดบ่อยๆนะครับ มันจะมีปัญหาในเรื่องของตัวแคร้งเครื่องอาจจะแตกร้าวข้างในนะครับตัวแคร้งเครื่องเนี่ยท่อดูดท่อทางเดินน้ำมันต่างๆมันแตกร้าวอยู่ข้างในนะครับแคร้งเครื่องมันบิดตัวเพราะว่าเวลาที่เราขับไป เครื่องยนต์ร้อนจัดน้ำมันเครื่องแห้งทีนี้พอเรารู้ว่ารถมีอาการวูบดับนะครับเราก็ไปซื้อน้ำมันเครื่องเติมลงพอเราทำการเติมลงปั๊บร้อนตัดเย็นมันทำให้แข้งเครื่องมันบิดตัว แตกร้าวภายในเรามองไม่เห็นทีนี้พอเครื่องร้อนมันเกิดขยายตัวรอยร้าวมันปริออกนะน้ำมันก็ไม่ถูกดูดขึ้นมาเพราะว่ามันมีอากาศเข้ามาแทรกนะครับทุกท่านก็นั่นแหละที่ได้บอกไปว่าเราได้ทำการเปลี่ยนแคร้งเครื่องขวาไปทีนี้ หลังจากที่เราลงคลิปไปนะหลังจากที่เราลงคลิปไปปั๊บ ก็จะมีเพื่อนๆ FC ของเราเม้นเข้ามาช่วยตอบเหมือนกันว่าผมเจอในตระกูลเวฟ 110i อาการเดียวกันเลยลูกพี่เขาบอกอย่างนี้นะผมเปลี่ยนแข้งเครื่องขวาเหมือนกันหายนะครับนั่นแหละนะครับรถคันไหนที่น้ำมันเครื่องแห้งแล้วไปเติมลงในขณะที่เครื่องยนต์ร้อนๆแคร้งเครื่องมีโอกาสบิดตัวแตกร้าวได้น้ำมันเครื่องมันจะไม่ขึ้นตอนร้อนนะครับเพราะว่าเวลาร้อนเหล็กมันขยายตัวจากรอยปริรอยแตกเล็กๆมันขยายใหญ่ขึ้นทีนี้มันก็จะดูดน้ำมันไม่ขึ้นนั่นเองอ่ะทีนี้เราก็ มาดูนะครับว่า แรงดันน้ำมันเครื่องเนี่ยที่ขึ้นฝาวาล์วเนี่ยมันขึ้นแรงแค่ไหนสำหรับ MSX คันนี้นะครับทุกท่านอ้าวเดี๋ยวขออนุญาตทำการสตาร์ทเครื่องก่อนนะครับทุกท่านนะ เนี่ย ติดแล้วนะอันนี้ฝาวาล์วเรายังไม่ได้ปิดนะตรงนี้นะทุกท่าน เอานะครับทุกท่านตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้แล้วให้สังเกตดูนะอันนี้จะโฟกัสขึ้นไปนะ อะไรเนี่ย มา ตรงนี้นะตรงมุมข้างในเพื่อนๆจะเห็นว่ามันมีน้ำมันฉีดลงมาตรงปลายนิ้วนะครับตรงปลายนิ้วมันจะมีน้ำมันฉีดลงมา ทีนี้เราก็จะทำการเร่งเครื่องนะ ทำการเร่งเครื่องให้ดูนะ เห็นไหม น้ำมันเครื่องมันฉีดไปที่ไหนมันฉีดไปที่ เขาเรียกว่า ตรงปลายกระเดื่องวาล์วที่ชนกันกับ ท้ายวาล์วนะครับมันไม่ได้ฉีดไปที่ซีลวาล์วนะ ดูดีๆนะครับตรงนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ FC ครับ